BEINGISAN ประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้พาพี่พาน้องมาหูจักประวัติความเป็นมาของพระเจ้าใหญ่อินทร์แปง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งมีตำนานประวัติเว้าไว้ว่า พระปทุมราชสุริยวงศ์หรือว่าท้าวคำผง เจ้าผู้ปกครองนครอุบลราชธานีองค์แรก เมื่อเพิ่นได้ตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นมา และก็ได้สร้างวัดขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่หิมฝั่งแม่น้ำมูล และก็ได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดหลวง เพื่อให้เป็นที่บำเพ็ญกุศลแก่ประชาชนพลเมืองทั่วไป ต่อมามีพระมหาเถระรูปหนึ่งได้เข้ามาอยู่จำพรรษา เพิ่นเห็นว่าวัดนี้เป็นวัดบ้าน บ่เหมาะแก่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพิ่นจั่งได้หาสถานที่หม่องใหม่ นั่นก็คือบริเวณป่าดงอูเพิง ซึ่งห่างจากวัดหลวงไปทางด้านทิศเหนือประมาณ100 เซน มีหนองน้ำชื่อว่าหนองสะพัง เป็นที่สงบวิเวก เอิ้นว่าเป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะแก่การดำรงวงสมณะ เพิ่นก็จั่งได้ก่อร่างสร้างวัดขึ้นมาใหม่ ในช่วงปีพ.ศ. 2322 และก็ให้ชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ เพื่อให้คู่กับวัดหลวงซึ่งก่อตั้งขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้ตั้งเป็นวัดเป็นวาให้เรียบร้อยสมบูรณ์ พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ท้าวคำผง เพิ่นก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมลงก่อนในช่วงปีพ.ศ. 2338 ต่อมาเจ้าเมืองคนที่สองคือพระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือว่าท้าวทิดพรหม ซึ่งเป็นต้นสายสกุลพรหมวงศานนท์ เพิ่นก็ได้มาก่อสร้างวิหารอารามในวัดหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ต่อจนสำเร็จลุล่วงในช่วงปีพ.ศ.
2350 และก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติแต่ชาวบ้านก็สิเอิ้นว่าวัดหนองตะพังหรือว่าหนองสะพังตามชื่อหนองน้ำที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง โดยทางนี้ก็มีพระมหาราชครูศรีสัตธรรมวงศาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกและก็เป็นผู้สร้างพระพุทธรูปหรือว่าพระอินทร์แปงหรือพระเจ้าใหญ่อินทร์แปง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง3 เมตรสูง5 เมตร เป็นพุทธศิลป์แบบล้านช้าง โดยองค์พระก็เป็นพระปูนปั้น ที่เอื่นว่าปูนสะท้าย คือการใส่ดินโพ่นผสมกับกาวแล้วนำมาโบกข่ายกับซีเมนต์จึงได้นำมาลงหลักปิดทองอีกทีหนึ่ง นามของพระเจ้าใหญ่อินแปงนั้นหมายถึงพระพุทธรูปที่พระอินทร์ลงมาสร้างไว้ซึ่งตำนานกล่าวไว้นำกันมี3 องค์ คือองค์หนึ่งอยู่ที่เวียงจันทน์ องค์หนึ่งอยู่ที่นครพนม และก็องค์หนึ่งอยู่ที่วัดแห่งนี้ จากหลักฐานศิลาจารึกวัดป่าใหญ่ผู้สร้างพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปงก็คือท่านมหาราชคู่ศรีสัตธรรมวงศา พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันสร้างแล้วเสร็จและก็ทำพิธีพุทธาภิเษกมีการเบิกเนตรเสร็จสับเรียบร้อยเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น15 ค่ำเดือน 5 จุลศักราช 1169 ปีเมืองเมา ตรงกับพ.ศ. 2350 นพศกเมื่อย่ามแท้ไก่คำหรือว่าประมาณ 15-16 นาฬิกา ท่านเจ้าเมืองอุบลในขณะนั้นก็คือพระพรหมวรราชสุริยวงศ์ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองอุบลคนที่สองเป็นผู้ใดมาสร้างวิหารในวัดตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2348 หลังจากสร้างวิหารได้2 ปีจุลศักราชได้189 พ.ศ. 2350 พระมหาราชคู่ศรีสัตธรรมวงศาจึงได้นำผ้าศิษยานุศิษย์ ก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ประธานในวิหาร พร้อมกับนำดินทรายเข้าวัด ซึ่งเหตุการณ์ ในการก่อสร้างพระเจ้าอินแปงนั้นได้รับคำกล่าวขานว่า ขณะเมื่อสร้างได้ปั้นพระเจ้าอินแปงจนกระทั่งถึงบริเวณพระพักตร์หรือว่าตรงหน้าก็ได้มีฝนตกฟ้าฮ้องอยู่ตลอดเวลา ด้วยว่าใกล้สิเสร็จอยู่แล้วเพราะว่าเหลือแต่การตกแต่งให้สวยงามเท่านั้น จึงได้พากันหยุดพักเศร้างานปั้นพระพักตร์เอาไว้ จากนั้นพวกสร้างก็ได้พากันกลับบ้าน พอตกดึกช่วงกลางคืนก็ได้เกิดมีแสงสว่างเต็มบริเวณวัด และก็เกิดลำแสงพวยพุ่งสู่อากาศ ผู้คนก็ต่างแตกตื่นตกใจฝ่าวแล่นออกมาเบิ่งในวัด แต่ว่ากะบ่มีหยังปรากฏ จังได้พากันกลับสู่บ้านสู่เฮือนของตนพอตอนเช้าก็ออกมาเบิ่งอีกปรากฏว่า พระพักตร์ขององค์พระที่ยังตกแต่งบ่ทันแล้วเสร็จนั่นก็ได้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยอย่างสวยงาม พอเห็นจังสั่นชาวบ้านต่างกะกล่าวขวัญไปต่างๆนานาว่าเทวดาเป็นผู้มาสร้าง โดยพระอินทร์นี่ได้แปลงร่างลงมาเป็นตาผาขาว แล้วก็ได้มาสร้างพระจังได้สวยสดงดงามปานนี้ถ้าเป็นคนธรรมดามาสร้างสิบ่สวยสดงดงามจังสี่ เหตุนั้นจังได้ขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระเจ้าอินแปงและก็ต่อมาได้พากันเอิ่นว่าพระเจ้าใหญ่อินแปง ด้วยความเชื่อความศรัทธาและด้วยความเลื่อมใส จังพากันเชื่อมั่นว่าองค์พระเจ้าอินแปงได้รับการตกแต่งจากพระอินทร์ซึ่งแสดงถึงความมหัศจรรย์ในพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญบารมีแห่งพระมหาราชครูศรีสัทธรรมวงศา ตลอดถึงบารมีแห่งเทวานุภาพขององค์อมรินทราธิราชที่ได้มาเนรมิตให้องค์พระได้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ และก็เป็นที่กราบไหว้สักการะตราบมาเท่าทุกมื้อนี้ ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของพระเจ้าใหญ่อินแปงซึ่งอยู่ทางจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นพระคูบ้านคูเมือง ของชาวอุบลและกะชาวอีสานเฮา ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ